ปอบสำนักสงฆ์ร้างสยอง พระอาจารย์ตีเป็นพระหนุ่มที่ชอบเดินธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆโดยครั้งนี้ท่านได้ธุดงค์มาปักกลดที่บริเวณสำนักสงฆ์ร้างซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายชาวบ้านคนหนึ่งเดินผ่านมา ได้เข้ามากราบนมัสการท่านและบอกกับท่านว่าที่สำนักสงฆ์แห่งนี้มีปอบพ่อใหญ่ลี ซึ่งเป็นปอบที่ดุร้ายเฝ้าอยู่ จึงอยากให้ท่านไปปักกลดที่อื่นเพื่อความปลอดภัย เพราะที่ผ่านมาหากมีพระธุดงค์มาปักกลดที่นี่ ก็จะถูกปอบพ่อใหญ่ลีทำร้าย เนื่องจากที่ดินตรงนี้แต่เดิมเป็นของพ่อใหญ่ลี ซึ่งแกชอบเล่นวิชาอาคมมนต์ดำจนกลายเป็นผีปอบ เมื่อแกตายไปแล้วก็ยังคงเป็นวิญญาณผีปอบที่ยังไม่หมดกรรม คอยเฝ้าที่ดินแห่งนี้อยู่ ลูกสาวของแกสงสารพ่อมาก จึงถวายที่ดินเพื่อสร้างเป็นสำนักสงฆ์ แต่ก็สร้างไม่แล้วเสร็จ เพราะคนงานถูกผีปอบพ่อใหญ่ลีเข้าสิงกินตับไตไส้พุง ทำให้ทุกคน หวาดกลัวไม่กล้าเข้ามาที่นี่ สำนักสงฆ์แห่งนี้จึงกลายเป็นสำนักสงฆ์ร้าง หลังจากที่พระอาจารย์ตีได้ฟังเรื่องราวของปอบพ่อใหญ่ลี ท่านก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรนัก เพราะคิดว่ามาปักกลดเพื่อบำเพ็ญภาวนา ไม่ได้มาเพื่อประสงค์ร้ายแต่อย่างไร พระอาจารย์ตียังคงยืนยันที่จะปักกลดอยู่ที่นี่ต่อไป ตกดึกคืนนั้นหลังจากที่พระอาจารย์ตีทำวัดเย็นสวดมนต์เสร็จแล้ว ท่านได้ทำความเพียรโดยการเดินจงกรมอยู่สักพักใหญ่ๆก็มีนกฮูกตัวหนึ่งบินวนรอบศีรษะของท่าน แล้วมันก็หยุดเกาะที่กลางศีรษะ ใช้ปากที่แหลมคมจิกเข้าที่กลางกระหม่อม แต่ท่าน ก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย นกฮูกมันจึงเกาะตามร่างกายของท่าน แล้วจิกเข้าไปที่อวัยวะทุกส่วน จนสบงจีวรบางส่วนขาดเป็นรู แต่เนื้อหนังของท่านกลับเป็นปกติ เพราะมันจิกกัดไม่เข้า ทำให้วิญญาณปอบพ่อใหญ่ลีที่แอบดูอยู่ถึงกับทนไม่ไหว ปรากฏร่างขึ้นมาต่อหน้าพระอาจารย์ตี ปอบพ่อใหญ่ลีเป็นชายวัยชราแต่ร่างกายกำยำ มีหนวดเครายาวมีผ้าขาวม้าคู่ใจพาดที่บ่า และมีนกฮูกบริวารตัวนั้นเกาะอยู่ที่ไหล่ของเขา แสดงถึงอำนาจของปอบพ่อใหญ่ลี ที่ผีในโลกวิญญาณได้เห็นต้องหวาดกลัวไปตามๆกัน ท่านเป็นพระหนังเหนียวหรืออย่างไร ทำไมนกฮูกของข้าถึงทำอะไรท่านไม่ได้เลย อาตมาเป็นเพียงแค่พระธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ ถ้าเช่นนั้นท่านก็ทำตัวให้มันธรรมดาธรรมดาหน่อยสิ ไม่ใช่ทำตัวเองให้หนังเหนียวเหนือกว่าใคร หรือว่าท่าน ยังกลัวเจ็บกลัวตายอยู่ล่ะ อาตมาไม่ได้กลัวเจ็บหรือตายแต่เพราะอานุภาพของยันคงกระพันที่อาตมาได้สักไว้ตั้งแต่ยังหนุ่ม ยังคงมีพลังอยู่นะโยม นี่โยมคงจะเป็นปอบพ่อใหญ่ลีที่ชาวบ้านเขาพูดถึงกันสินะ <laughs> ท่านรู้ก็ดีแล้วว่าข้าเป็นปอบพ่อใหญ่ลีเป็นเจ้าของที่ดินแห่งนี้ ที่ข้ามาปรากฏให้ท่านเห็นก็เพราะอยากให้ท่านออกไปจากตรงนี้ อาตมาแค่มาปักกลดเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นจะออกไปตอนนี้คงไม่ได้แต่พรุ่งนี้อาตมาก็จะไปธุดงค์ที่อื่นแล้ว ไม่ได้ ท่านต้องออกไปตอนนี้เพราะท่านรู้หรือไม่ ตรงที่ท่านปักกลดนั้น มันเป็นที่ฝังศพของข้า ท่านจะมานั่งทับหรือนอนทับร่างของข้าไม่ได้ ข้าไม่ชอบให้ใครมาอยู่เหนือกว่าข้า ปอบพ่อใหญ่ลีทำท่าทางขึงขังพร้อมกับกระทืบเท้าหนึ่งครั้ง ทำเอาแผ่นดินสะเทือน มันกำหมัดและกัดฟันแน่น เพราะเห็นว่าพระอาจารย์ตีมีสีหน้าที่เรียบเฉย ไม่เกรงกลัวมันเลยสักนิด แตกต่างจากพระธุดงค์หลายรูปที่ผ่านมา ที่เห็นมันแผลงฤทธิ์เพียงเล็กน้อยก็หนีในทันทีทันใด ปอบพ่อใหญ่ลีจึงสงสัยว่าพระรูปนี้คงอยากจะลองดีกับมันซะแล้ว มันจึงดึงผ้าขาวม้าออกมาจากบ่า แล้วเป่าเสกคาถาอาคมลงไป โยนขึ้นกลางอากาศกลายเป็นเชือกที่รัดตัวของหลวงพ่อตีจนแน่น <laughs> เป็นยังไงล่ะพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้มีวิชาหนังเหนียวคงกระพัน ถึงท่านจะฟันแทงไม่เข้าแต่เมื่อถูกบีบรัดด้วยเชือกแน่นอย่างนี้ท่าน ก็คงหายใจไม่ออกและต้องตายไปในที่สุด โยมอย่าสร้างบาปอีกเลย ข้าไม่อยากสร้างบาปหรอกนะ แต่ท่านต่างหากที่อยากสร้างกรรมกับข้า อยากลองดีกับข้าเอง อาตมาไม่เคยคิดจะลองดีกับโยมเลยแม้แต่น้อย มีแต่โยมที่คิดไปเองทั้งนั้น ปอบพ่อใหญ่ลีได้ยินดังนั้นก็ถึงกับเลือดขึ้นหน้า มันโกรธมากที่พระอาจารย์ตีบอกว่าตัวของมันคิดไปเอง มันจึงใช้ฤทธิ์ทำให้เชือกรัดแน่นมากกว่าเดิม จนพระอาจารย์ตีทนแทบไม่ไหว อานุภาพของยันที่ท่านเคยสักตั้งแต่ยังหนุ่ม ประกอบกับกระแสจิตที่นิ่งและทรงพลัง ทำให้ตัวของท่านขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เชือกที่รัดตัวท่าน จึงปริแตกออกทั้งหมด เฮ้ย นี่มันอะไรกัน พลังของข้าเป็นรองพระรูปนี้อย่างนั้นหรือ ข้าไม่ยอมเด็ดขาด ปอบพ่อใหญ่ลีผู้แก่กล้าในวิชาอาคม ได้เป่าเสกคาถาลงบนตัวของนกฮูกผี เพื่อให้ฟันของมันแหลมคมมากยิ่งขึ้น และเล็บเท้ายาวแหลมยิ่งกว่าใบมีด จากนั้นจึงสั่งให้มันไปทำร้ายพระอาจารย์ตีในทันที นกฮูกผีบินมาเกาะบนหัวของพระอาจารย์ตีเหมือนเดิม มันจิกที่หัวของท่านไม่ยอมปล่อย พระอาจารย์ตีแผ่เมตตาเสียงดัง แต่เปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยน ทำให้นกฮูกผีเบาแรงลง เพราะเริ่มละอายแก่ใจ แต่ปอบพ่อใหญ่ลีเห็นดังนั้น จึงสวดคาถาใส่นกฮูกเพื่อเพิ่มพลังให้กับมัน เสียงสวดคาถามนต์ดำปะทะกับเสียงสวดแผ่เมตตาจึงผสานปนเปกันไป แต่ผู้ที่มีสมาธินิ่งกว่า เย็นกว่า ย่อมได้เปรียบ ส่วนปอบพ่อใหญ่ลีนั้น สมาธิไม่ค่อยดีนัก อีกทั้งยังใจร้อนเพราะความโกรธและต้องการเอาชนะ ทำให้จิตใจไม่นิ่ง เป็นเหตุให้อานุภาพของคาถามนต์ดำย้อนกลับเข้าตัวเอง นกฮูกผีจึงบินกลับมาเกาะที่ศีรษะของปอบพ่อใหญ่ลี แล้วจิกกัดเข้าอย่างจังหลายแผล รวมไปถึงส่วนต่างๆตามร่างกายพ่อใหญ่ลี ก็ถูกนกฮูกผีพุ่งชนจิกกัดทำให้เจ็บปวดอย่างมาก เมื่อพระอาจารย์ตีเห็นดังนั้นก็อดสงสารปอบพ่อใหญ่ลีไม่ได้ ท่านสวดแผ่เมตตาให้กับนกฮูกผีจนมันใจเย็นขึ้น และสุดท้ายก็หยุดการกระทำของมันเอง แต่ตามเนื้อตามตัวของปอบพ่อใหญ่ลีนั้นเป็นแผลเต็มไปหมด ปอบพ่อใหญ่ลีจึงเริ่มสำนึกผิดแล้ว ว่าสิ่งที่มันประทุษร้ายต่อผู้ทรงศีลกลับมาทำร้ายตัวของมันเอง มันจึงนั่งลงกราบขอขมาต่อท่านพระอาจารย์ตี ผมกราบขอขมาที่ได้ล่วงเกินท่านด้วยกาย วาจา ใจ ไม่เป็นไรหรอกโยม อาตมาให้อโหสิ ไม่ถือโทษ แต่ขอให้โยมปล่อยวางบ้าง เพื่อที่โยมจะได้หมดกรรมจากภพภูมินี้ไวๆ ที่ดินผืนนี้อดีตเคยเป็นของโยมก็จริง แต่เมื่อโยมไม่อยู่แล้ว มันก็ย่อมตกเป็นของผู้อื่น ที่ลูกสาวของโยมถวายให้เป็นที่สาธารณะ นั่นก็เกิดกุศลอยู่แล้ว โยมตั้งใจอนุโมทนาบุญ แล้วจิตของโยมจะสว่างมากขึ้นกว่านี้ แม้ว่าปอบพ่อใหญ่ลีจะปล่อยวางไม่ได้เสียทีเดียว แต่หลังจากที่พระอาจารย์ตีไปธุดงค์ที่อื่น แล้วมีพระรูปอื่นๆมาปักกลด ปอบพ่อใหญ่ลีก็ไม่ได้ออกมารบกวนหรือขับไล่ เขาสงบจิตใจและปล่อยวางมากขึ้น บางครั้งก็ออกมาอนุโมทนาบุญกับพระธุดงค์ซะด้วยซ้ำ จนทำให้ร่างกายเขามีแสงเปล่งประกายมากยิ่งขึ้น และหวังว่าสักวันเขาจะปล่อยวางทุกสิ่ง และเปลี่ยนภพภูมิของปอบได้โดยเร็ววัน เสียงร่ำลือเรื่องราวของปอบพ่อใหญ่ลีผู้โหดร้าย ก็เริ่มหายเงียบไปจากหมู่บ้านในที่สุด แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าผีปอบนั้นมีจริง ถ้าคุณเป็นพ่อใหญ่ลี คุณจะปล่อยวางได้หรือไม่ มาร่วมกันอนุโมทนาบุญให้แก่ปอบพ่อใหญ่ลีกันนะครับ หวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะพ้นทุกข์จากการเป็นผีปอบ และเปลี่ยนภพภูมิใหม่ได้โดยเร็ววัน การปล่อยวางนั้นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนเริ่มต้นการปล่อยวางด้วยการปล่อยวางความทุกข์ก่อนเลย ความทุกข์นั้นมันก็ยังคงอยู่กับเราไม่ไปไหน แต่ถ้าเราปล่อยวางมันได้ ไม่นำทุกข์นั้นมาคิดมากจนเกินไป ชีวิตเราก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพวกเรากรุผี ทรี ดี กันด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไร ฝากรอติดตามและรับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ